ถามนี้น่าเกลียดละ
สวัสดีค่ะแจ๊บ
ครับสวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างได้เข้ามา เล่นในทีม Signature Touch
ก็ สบายดีอะครับก็ หาประสบการณ์ ได้แข่งเยอะ
อืได้มีโอกาสเข้ามาแล้วมีโอกาสเข้ามานี้เราเข้ามาอย่างไงคะ
ก็ เขาชวนมาครับ
เขา
คนในทีม
อยู่ในทีมก็จะเป็น ลาเคลใช่ไหม
ครับ
ไมโป
อาเคลใหม่โปรครับ
อ๋อเราได้มาอยู่ในระดับแบบเป็นทีมระดับที่อยู่ระดับประเทศแบบนี้เรารู้สึกยังไงตื่นเต้นไหมหรือว่าแบบเก่งไหม
ก็ ไม่นะครับแต่ ก็ เก่งไม่ค่อยเก่งครับแต่พอเจอทีมใหญ่ก็ สู้ยากครับปวดหัวนิดนึง
ปวดหัวนิดนึง แล้วเรามีความแบบ ค้นหาความรู้เกี่ยวกับเรื่องในเกมอะไรพวกเนี้ยจากไหนบ้าง
ก็ใน
การฝึกฝนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
replay ทัวร์นาเมนต์ที่ลงอะครับก็มันก็มีตั๋วมาให้ก็โหลดเอา ครับ
โหลดเอามาดู
ครับ
ศึกษา replay อะไรอย่างนี้เนาะ แล้วก็ในเนื่องจากแบบเราอายุยังน้อยอยู่เราได้มาถึงระดับนี้แล้ว รู้สึกแบบไหนภูมิใจไหม
ก็ ภูมิใจครับ แต่ก็ยังเล่นไม่ค่อยได้ดีมากครับ
โอกาสที่จะมีการพัฒนามากกว่านี้
ครับ
ไหม ตอบน้อยมากเลย
<laughs>
แล้วปีนี้เรามีเป้าหมายยังไงบ้างสำหรับ Kaneki
เป้าหมายก็ทีไปทีไออะครับ
มั่นใจไหมเกี่ยวกับ TI ปีนี้
ก็พอสมควรครับ
พอสมควร ก็คือมั่นใจอยู่ใช่ไหม
ครับ
แต่ว่าเนี่ยก็ต้องทำการบ้านให้มากกว่านี้ ครับครับอย่างเดียว
<laughs>
<laughs> แล้วมีอะไรฝากแฟนแฟนแฟนคลับแฟนเพจบ้าง
ก็อยากให้ช่วยเชียร์กันต่อไปครับ
แค่นี้เนาะ
แค่นี้
<laughs> อ๋อโอเคโอเค ค่ะค่ะขอบคุณมากค่
ขอบคุณครับ
ฝากถึงใครเป็นพิเศษไหม
ะ อ่าใช่ฝากถึงใครเป็นพิเศษไหม
ไม่มี ไม่มี
ไม่มีพิงพิงอะไรอย่างงี้ไม่มีใช่ไหมไม่มีโอเคค่ะขอบคุณมากค่ะ
ไม่มีครับพี่